คุณผู้ชมคะขอกำลังใจให้คุณพ่อท่านนี้หน่อยนะคะพาลูกน้อยอายุแค่ขวบ 6 เดือนเองขี่รถจักรยานยนต์กันไปตระเวนออกไปหางานนะคะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาเจอก็เลยอ้าวพักก่อนมากินข้าวหาที่พงที่พักอะไรให้ก่อนเอาไปดูกันค่ะ
ก็คือผมทำได้ทุกอย่างครับ ขับรถได้อะไรได้
ไม่งั้นพี่ก็ต้องไปวัด40,000นั่นแหละเนาะตรงนั้นนะมันจะมีที่เขาเลี้ยงเด็ก
ก็ทำงานกับเขาด้วยแล้วผมก็ทำเชื่อมได้อะไรได้หมด
อืมตัว
กี่ขวบเนี่ย
ควบไปอีก6 เดือนครับ
ไปไปพี่นั่งกินข้าวก่อนได้ไปเดี๋ยว พาเด็กไปกินข้าวด้วยไป ไป อืม
ข้าวข้าว
ใจเอง ไม่เอาไม่เอาไอ้เบอร์ช่วยเท่าไหร่เออ ไม่เอาพี่ไม่เอา งั้นคนละครึ่งจบ
เอ้า เขาจะเลี้ยงก็ไม่ให้เลี้ยงนะคะแล้วก็ ลูกก็ยังลูกน้อยอยู่เลยนี่คุณตำรวจโอ้ยคุณตำรวจน่ารักจังนะคะ ให้ <laughs> หมายถึงว่าใจดีจัง
ค่ะ
ช่วยประชาชนนะคะคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะเป็นเรื่องราวของคุณพ่อท่านหนึ่งพาลูกสาวอายุขวบ 6 เดือนขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนออกหาที่รับเลี้ยงลูกแล้วก็คือจะไปหางานทำมาเนี่ยนะจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการไปจนถึงสองพี่น้องสุพรรณบุรีนู่นนะ ไปพบกับสายตรวจสภ.สองพี่น้องเข้าตำรวจก็เลยพาไปกินข้าวพ่อค้าเขาก็ใจดีนะจะเลี้ยงข้าวตำรวจก็เลยเอางี้เอางี้งั้นขอออกคนละครึ่งแล้วก็ยังไปหาซื้อนมกระป๋องมาให้คุณพ่อด้วยหาที่พักให้ก่อนอ่ะจะไปไหนยังไงไม่รู้นี่มันค่ำคืนแล้วพักตรงนี้ก่อนซึ่งเจ้าของที่พักก็ลดราคาให้เป็นพิเศษอีกเห็นไหมน้ำใจคนไทยนะคะ คือมีคนเข้าไปแบบแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยเพราะว่าเขาประทับใจกันกับเรื่องราวนี้นะคะทีมข่าวเราไปที่สภ.สองพี่น้องค่ะก็ไปพบกับตำรวจที่ให้การช่วยเหลือพ่อลูกคู่นี้ทราบชื่อคือ10ตำรวจโทธีรพัฒน์หมดจดและดาบตำรวจสมเจตแสงเพ็ญอ่อนซึ่งก็เล่าว่าขณะออกตรวจพื้นที่เนี่ย พบกับชายหนุ่มคนนี้นะคะขี่รถจักรยานยนต์ ตอนแรกก็ดูเผินๆเอ้าทำไมขี่มาใช้มือข้างเดียวขี่อ่ะ อันตรายยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆอ๋ออีกมือไม่ว่างเพราะว่าอุ้มลูกสาวไว้ก็เลยเข้าไปสอบถามเลยได้รับคำตอบว่าจะพาลูกไปฝากเลี้ยงที่วัดไว้ก่อนตำรวจก็พูดคุยแล้วก็สอบถาม พ่อเขาก็ยืนยันว่าผมเนี่ยพ่อแท้ๆนะ ไม่เชื่อดูผมมีสูติบัตรของลูกมาด้วยตอนนี้กำลังเจอมรสุมชีวิตเลยหนักเลยและต้องการหางานทำซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็พอจะได้ยินนะคะเขาก็พยายามจะบอกว่าเขาเนี่ยทำได้ทุกอย่างงานชงงานเชื่อมงานอะไรทำได้หมดซึ่งตอนนี้โอ้อย่างน้อยเราก็เบาใจไปได้เปราะหนึ่งเพราะว่าพ่อเขาก็ได้งานทำแล้วนะคะ
แล้วเช้าเขาก็เดินทางไปที่วัดใหม่40,000ครับ แล้วตอนที่ผมโทรไปช่วงเย็นของเมื่อวานซืนนะครับบอกว่าหลวงพ่อรับเลี้ยงเด็กจนจบปริญญาแล้วเขาก็ได้ทำงาน เป็นภารโรงที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
อืม
ครับ
แล้วเหตุมาที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาชีวิตเขาลำบากเขาบอกว่าความสมบัติชีวิตคือว่าเหมือนบ้านเขาโดนยึดอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
โชคดีจังค่ะ
คุณตำรวจ
ครับ
ค่ะนะคะใจพี่มันหล่อ
แล้วหน้าตาก็ดูดีด้วยนะเออเห็นไหม
<laughs> ตัวพี่เขาก็หล่อ
จะบอกว่านิสัยหล่อทั้งสภ.เลย
ครับ
<chuckles>
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ